เอามื้อนี้ไปฟอกมาที่นี่แขนคือเป็นจังซี่อย่างเงี้ย
แม่นไปฟ้องมา
อื ม ค่ะมันหนูมารอบเช้าบ่เจอตอนนี้ ฟอกมือเว้นมือเนาะโอ้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเหตุและผลที่มาถ่ายคลิปเฮียโกเพราะหยัง
บ่แล้ว อันนี้มัน แก้ แก้วเรียกมันดอก
เพิ่นจะไปเพิ่นจะไปเพิ่นเป็นโรคไตเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งสองเฮาจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาใหม่จะไม่รู้เรื่องว่านนทิยาเป็นหยังคือมาถ่ายทำเพิ่นดีแท้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นไปฟอกไต สถานที่ที่เพิ่นไปฟอกไตมันก็มีแนวทางเพิ่นก็เอาแนวทางมานำเพื่อได้ค่าน้ำมันรถเพื่อได้ค่ายาไปหาหมอไปค่าฟอกค่านู่นนี่นั่นฟอกอาทิตย์หนึ่งสามครั้งมันบ่ อู้สุดยอดอีหลี เอาฝนกระตกพี่น้อง นี่แนวทางของเพิ่นคลิปแรกนี้เป็นเลขมีที่มาไม่เข้านะคะ เขาคลิปนี้เด้อค่ะเลขผ้าเนี่ย สามงวด สี่งวดหลุดงวดหนึ่งงวดนี้ให้สี่ศูนย์สาม ตัดสี่ศูนย์สี่สามศูนย์สามเลขออกศูนย์สี่พี่น้องหาศูนย์สี่ เอฟ ซี มีคนโชคดีบ่น้อ ได้ค่ายาค่าหมออันเฮียโกบ่น้อ ผู้เอามานางยิ้มอยู่นี่ถือกบ่
<laughs> บัว
เอา <laughs> จะมาคือกันกับหนูเด้อ
เตะหัวคือหยัง
บ่บ่ตัดติซื้อแต่ศูนย์สามว่านั่น
ซื้อแต่ศูนย์สามเนี่ย
มื้อนั้นหนูว่า อันมือเลขออกหนูสิมาถามเด้อว่าเฮียฝันเกี่ยวเฮียนยายบ่เฮียนแม่ยายเฮานี่แหม
แม่น
คันฝันเกี่ยวหนูสินำศูนย์สามเขาบ่ได้มาถาม
บ่ฝัน
อืม
บ่ฝันมากก็บ่ฝัน
เพิ่นให้สี่ศูนย์สามถ้าเฮาจับปิ้นเป็นสามศูนย์สี่นี่มันตรงๆเลยเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นว่าจังใดล่ะผู้เพิ่นเอามาเพิ่นถือบ่ ผู้เพิ่นน่ะนี่บ่
บ่แล้วแกบ่ซื้อดิแกว่าคันแกซื้อมันมีแตะหลุย
เอาพี่น้อง
แกเลยบ่ซื้อ
ฝนตก
เนาะ
ไปเอาโฮมมาจากอันนี้ไปได้เสียเอากลางโฮมใส่กล่องกล่องเปียกแล้ว <laughs> โอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดอีกบ่ล่ะบัดนี้
เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ ไปฟอกแต่ละเที่ยต้องเห็นเพิ่นแม่นบ่ผู้เพิ่นเอาเลขพามานี่
บ่เห็นนี่อันแกเขากะใบ
บ่ค่ะ
มื้อนี้แกเปลี่ยนไสบุแล้วเขากาเช้า
อื
อันนี้เขาตะกาเช้าไง
ม มื้อวานคือมื้อใดเห็นเพิ่นอยู่บ่มื้อเช้าบ่
มื้อเช้าเห็นกัน
เพิ่นว่าจังใด
เอฟ ซี ซื้อหลายบ่ซั่นเอ้า
เพิ่นอยากรู้ว่ามีคนถูกบ่
ไผสิรู้จักซั่นดอกอัน
อื ม
เอฟ ซี ก็จักอยู่ไสแหน่แม่บ่
แม่น
อือ
ก็บ่รู้ว่าถือหรือบ่ถือเนาะก็มีอยู่คนโอนมาอยู่
เพิ่นอยู่ต่างฮอด ฮอดต่างประเทศ
ผู้หนึงนี่ล่ะผู้หนึงสองคนนี่ล่ะ
โอ้ยคือเอาน้อยอีหล่ะ
นนทิยาก็เลยว่าบ่เป็นหยังเอามาอันกล้องเปียก ก็เลยว่าให้เพิ่นโอนมาหลายๆคนจังสิมามอบนะคะใจเย็นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนจะว่า อ่าฝากตังไปแล้วไม่เห็นเอาไปให้เฮียโกเลย ใจเย็นๆนะคะจะร่วมก่อนให้มันได้สามสี่คนหาคนจังเสียมาให้ตอนนี้ฝากมาอยู่ผู้หนึ่ง
ก็เลยวานโลกกับแจ้น่ะก็เลยวาน
ค่ะ
เอา เอฟ ซี เขาเจ้าสิโอนมาให้บ่โอนมาให้ก็รอเบิ่งสองสามมื้อพุ่นล่ะซั่น
แม่นผู้ลางคนเพิ่นก็โชคดีอยู่เพิ่นบ่ทันได้
แม่น
ได้แหม ก็ต้องรอกัน
แก แกก็อยู่กับแม่คือเนาะ
อืม
มีเอาเอาเมียลาวเมียกันหนีจากเขา
อืมเพิ่นให้เป็นสะพานบุญร่วมกันเนาะเพื่อได้ค่าน้ำค่าไฟ
แม่น มาเป็นไตหน่อยเขาก็หนีจากคือกัน
อ้าวเพิ่นเป็นไตเมียกระเทียม
แม่น
คนที่เอาเงินเอาคนที่เอาแนวทางมาให้เฮียโกอีกทอดหนึ่ง
แม่นแม่น
เพิ่นก็เป็นไตไปฟอกเจอกันเฮียโกก็เป็นไตดีต่อเมียบ่ถิ่มนั่งนางเธอเลยอยู่นี่
พวกต้องกัน
<laughs> อย่าถิ่มกันเด้อแม่เอ้ย
บ่มีหม้องทิ่มดอก
โอ้
เขาบ่มีเรือนอยู่เนาะ อันนี้ก็เรือนเจ้าของเนาะ
อืม จ้า
<laughs> อยู่ที่เจ้าของแม่เมียบ่
อืม โอ้เมียมาอาศัย
กล้าทิ่มดอกเมียบ่กล้าทิ่มดอก
โอ้เมียเมียเมีย
ทิ่มก็ไปอยู่นำน้องเขาแล้ว
เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นไปฟอกไตฟอกไปฟอกมาเมียทีม เพิ่นก็เมียเล่าเอ่อประเทศเราอันเพิ่นก็เลยว่า เอาเลขมาให้เฮียโกเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าเฮียโกหือจักกันกับนนทิยา <laughs> เพื่อได้ค่ากับเขาวค่าน้ำค่าไฟตอนนี้เพิ่นบ่มีรายได้อิหยังฟอกไตอย่างเดียวเมียเพิ่นก็ทิมหนูก็เลยว่าเฮียโกเมียเจ้าบ่ทิมเด้อเพิ่นว่าบ่ทิมดอกนางเธอเลยอยู่นี่อยู่ที่เฮีย
<laughs> เนี่ย
โอ้ยเนาะ มันเลขเลขพระนี่ดีเนาะเพิ่นจะมาหางเดียวตลอดเนาะ
แม่น
เอาเอามันเขามันเขาอันนี้
มันมันดังเขาอันนี้ไหมล่ะ
เสียงเขาดังก้องอืม เสียดายเนาะ ผู้ลางคนก็ บ่มัก ผู้ลางคนซื้อแต่ศูนย์สามศูนย์สี่บ่ได้ซื้อเพราะว่าเพิ่นถือใจซื้อว่าตัวท้ายมันสิคืองวดจำได้ปะ
แม่น แม่นจำได้
ห้าหกศูนย์น่ะ
แม่น
เพิ่นคิดแบบนั้น
พอยังว่อนก็วางซั่น
แม่นเพิ่นมาตัดเอาตัวตัวท้ายเพิ่นลืมคิดว่าเลขสามตัวปิ้นกลับมามันจะเป็นสามศูนย์สี่ เพิ่นให้สี่ศูนย์สามมันบ่ ถ้าปิ้นกลับมามันจะเป็นสามศูนย์สี่
ยังว่างวดงวดหน้าเสาตะเลพระอันเดียว มันยังบ่หลายตัว
เอา เลขมีที่มาเป็นหยัง
มันบ่ถือเนาะ
เอาบัดห้ามันถือกันเด้ อันสิ
จักแล้วสองเที่ยแล้วมันบ่ถือไง
เอามันบ่มีผู้ใดรู้เด้ว่าเลขสิออกตัวใด ก็ให้เป็นแนวทางบัดห้ามันเข้านั่นเด้มันเคยเข้าอยู่บ่แม่นบ่เลขมีที่มา
ก็เคยเขา
ของเพิ่นมันจะมาคลิปเดียวม้วนเดียวจบคือกันกับเลขพระ
แม่น เออมันบ่
ข้อดีของเพิ่นคือมันมาต่องวด เลขมีที่มาจะมาต่องวด
มาต่อมาต่องวด
เลขพระนี่จะมาใกล้ๆเลขออกมันบ่
บ่เกินอาทิตย์ก็ได้แล้วคันเอาเลขอันมีที่มา
อืม โอ้ เด้อพี่น้องผู้ใดโชคดีกับ เฮียนะคะ เลขพระนี่ค่ะ สี่ศูนย์สามตัดหายสี่ศูนย์ สี่สามศูนย์สามนะคะ ก็เข้าห้าศูนย์สี่นะคะถ้าผู้ใดโชคดีก็คอยมาซอยค่ะ น้ำค่าไฟค่า ยาที่เฮียเพิ่นค่าน้ำมันรถที่เพิ่นไปหาหมอไปฟอกไตอาทิตย์หนึ่งสามครั้งนะคะ แล้วเพิ่นก็ไปบ่ไปเฉยๆนะคะ เพิ่นบ่เป็นคนมักซื้อแต่ว่าเพิ่นก็ยังหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี เพราะว่าเพื่อได้ค่ารถค่าน้ำมันนำกันนะคะ ทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ ค่ะเพิ่นบ่ขาดทุนเพิ่นก็จะแบ่งน้ำใจมาให้เฮียคือเก่านะคะ ไปฟอกมามื้อนี้เมื่อยบ่
บอกว่ามัน
หน้าตาเจ้าคือคนซื่อๆอยู่นั่นนี่ขนาดแขนจะเป็นแผล เขาเป็นหยังคือแท่งแต่ข้างเดียวแต่นายกแขนมาเบิ่งดู เป็นหยังคือบ่เปลี่ยนข้างนี้นำแน่
คือว่า เฮาฝังไว้นี่ดิเส้น
บ่
แม่น
เอ้า ก่อนสิอันอันนี้เพิ่นจะเอากันนั่นหลอดเขาฟังหันบ่
จักเป็นหลอดมันยังหรอกเขางุ้มหนาเฮาไว้เนาะเฮาก็บ่เห็น
อืมปิดหน้าไว้
กับผ้าแล้วเขาก็ว่าเขาเสีย
ยามเพิ่นดูดอัน เลือดออกมามาฟอกเห็นไหมเข็มใหญ่ๆแท่งเขานี่บ่
แท่งแท่งคนนี้เข็มหนึ่งแท่งคนนี้เข็มหนึ่ง
โอ้ย มายังเป็นหูเข็มอยู่พี่น้อง
คำว่าแท่งนี่ก็แท่งนี่
เข็มใหญ่ๆซ้ำเฮาไอ้อันบริจาคเลือดนี่บ่
ใหญ่ซ้ำเข็มเบอร์สิบเจ็ดสิบแปด
โอ้ยผมมาอยากโตนเตียงแท้พี่น้อง
ใหญ่เนาะถ้าเข็มเข็มมันสีงัวสีข้วยอยู่เนาะ
อื มเจ้าเห็นสุกมืออาทิตย์หนึ่งเจ้าไปสามเที่ยเจ้าเบื่อเข็มไป
กับเบี้ยก็ตายทันแล้ว
อืมขอมาอุกอ่ะ
เบี้ยปันแนวก็ต้องไปแล้ว
แขนแขนเจ้าเบี้ยวหมดแล้วนะขาน่ะ
โอ้ยมีแต่ ผู้เขาฟอกโดยรวมมีแต่สีไข่กันที
อ้าว
ตัวโลกเป็นที
เพิ่นว่าโรคอันนี้โรคคนรวยเตะ
<laughs>
หืมมันไปดูเนาะอาทิตย์ละสามเที่ยพุ่นก็บ่มีผู้ใดเลือกได้เนาะพี่น้องบ่มีไผอยากเป็นมันบ่เฮีย
ไปดูนะ บริ
เนาะน่าเบื่อแท้
ผู้ใดที่อยากเป็นเนาะ
ไปฟอกแต่ละเที่ยจักชั่วโมง
สี่ชั่วโมงนอนอยู่หั่น
แม่
ตื่นแต่ตีสี่
ดีนะเจ้าขับรถไปเองได้
เนี่ยนะ
ตอนปีแรกๆถ้าข้อยจำบ่ผิดลูกหลานพาไปแม่นบ
ก็ลูกเราพาไปแต่กี้มันบ่ทันแข็งแรงดิ
่ อืมเดี๋ยวนี้แข็งแรงไปเองได้เนาะ
ก็ แข็งแรงเติบ
อืม
ไปไปเองได้อยู่
เก่งแล้วเนาะ อายุน้ำโดนๆเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานบ่ถึงร้อยปีห้ามไปเด้อขอยสิมานำเอาแนวทางอยู่นี่ล่ะ
โอ้ปวดเอวปวดเอว
ฮะ
ปวดเอว
ปวดยัง
โดนไปปวดเอวซะเนาะ
<laughs> เจ้าบ่อยากอยู่ฮอดร้อยปีบ่เนี่ย
อยู่จัก แปดสิบนี่ก็โอเคแล้วล่ะ
โอ้ตอนนี้เขาได้แล้วหก
หกสิบห้า
หกสิบห้า อีก
สิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีโอ้ย
โดนอยู่สิบห้าปี
กูนะอยู่ซ้ำแม่ยายเฒ่าเฮานั่นน่ะแปดสิบเอ้ยบ่แม่นเก้าสิบกว่าพุ่นน่ะ อันนี้เว้าเล่นหยอกเพิ่นเล่นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังดอกค่ะก็บ่มีผู้ใดเลือกได้ก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นเนาะ
บ่ดี
เข็มใหญ่ก็ดอเนาะแต่ว่าแนวทางนี่ยืนยันว่าสิให้คือเก่ากันบ่
ลำบาก ให้คือเก่าหั่นล่ะ
นะเพิ่นก็จะให้ดีดี <laughs> จักสิได้ค่าน้ำมงน้ำมันบ่ได้บ่ได้มีแต่ให้คือเก่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะผู้ใดโชคดีก็ค่อยปันน้ำใจมาไข่เฮียนะคะ
เขาเขา ต้องให้คือเก่าน่ะ
คนที่โอนมาแล้วก็มีนนทิยาก็เลยรอให้มาหลายๆคนได้หลายๆก็จังจะมอบน้ำกันนะคะก็ค่อยติดตามอีกเด้อค่ะ ถ้าเป็นเลขมีที่มานี่บ่เกินอาทิตย์แรกเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ให้เก่ามากคือเก่าเด้อ
ก็ได้ได้คือเก่าน่ะ
อาทิตย์อาทิตย์ที่สองหนึ่งโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นเลขพระเนาะ
แม่นเลขพระเลขพระนี่สิให้ออกให้ซ่า
เลข สิมามาที่หลังตลอดเนาะแต่ว่าขอดีของเพิ่นหางเดียวเนาะเลขสามตัว
แม่น
จะมาหางเดียวตลอดแล้วเฮาก็มาตัดเอาเนาะ
โอ้กวานเพิ่นเจียงเกิดขึ้น
เก่งเนาะ
สามงวดสี่งวดเข้ามาแล้ว
อืม
มันก็
ก็อยากไปอยู่ดิ
มันก็มีหม่องถืออยู่เนาะ
หนูก็อยากไปอยู่ย่านเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำน่ะแหมที่วัดเพิ่นน่ะแหมคือเฮาก็บ่อยากไปอันนี้เพิ่นเนาะบางครั้งเพิ่นทาย
ให้บุ
ทายถ้ำเพิ่นอาจ
เขาเจ้าให้บุเหลียวเขาเจ้าบ่ฮู้จักเฮา
เพิ่นอาจจะ แม่นเพิ่นอาจจะเฮ็ดวิธีกลางคืนมันบ่เฮาบ่สามารถไปทายถ้ำได้ก็บ่เป็นหยังนะคะเพิ่นก็ให้โยมเป็นสะพานบุญให้คือ
แม่น
เพื่อนที่ว่าฟอกไตเนี่ยเนาะแล้วก็มาให้เฮียอีกที่หนึ่งอ้าวขอบคุณเฮียโกหลายๆเด้อค่ะ
คือว่าช่วง ช่วงนี้เพิ่นก็สิว่าเลขเพิ่นดังมันก็สิบ่อยากให้คือหันแม่นบ่
แม่นหายซ่าเนาะ
ให้ช้าซุงวดให้เร็วไว้เด้ให้เร็วไป
เพิ่นสิคิดว่างวดเก้าสองมันดังเกินไปมันเลยมันเลยเคลื่อนแต้มหนึ่งกันบ่มันเลยออกเก้าสามอันนี้ก็บ่ได้ถือว่าเคลื่อนเด้
แม่น มันเลยเขียน แม่น
มันเอาเลขสามมากันถ้าเฮาปิ่นจากสี่ศูนย์สามเป็นสามศูนย์สี่เนี่ยมันก็ใช่เลย
คันเพิ่นให้สองตัวก็อาจมีโอกาสถึงเนาะ
อืมมันก็ยังถืออยู่ได้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ถือเด้อค่ะนะคะ แต่ว่าผู้ลางคนก็ซื้อคือนนทิยานี่แหละซื้อแต่ศูนย์สามศูนย์สี่ให้ไว้ป้าไว้ให้มันออกนะคะ
ปาไว้
นะคะเฮียเพิ่นก็เอามาให้เพิ่นก็บ่ซื้อคือกันเพิ่นก็ซื้อแต่ศูนย์สามนะคะอ้าวถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเฮียนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะก็คอยขอหมายเลขบัญชีมาเด้อค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน ตอนนี้ก็มอบมาบ่ทันหลายรอบเพื่อนกันเด้อค่ะเดี๋ยวจะมามอบให้เห็นทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮียนางเสียสละฟังน้ำคุยน้ำนะคะนะคะมือเพิ่นก็เจ็บแขนเพิ่นก็เก็บ
ขอบคุณครับ
เพิ่นก็ยืนยันจะหามาให้คือเก่าเด้อค่ะ